สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้อ้อจะมารีวิว เครื่องอบเห็ดค่ะ นี่ค่ะ เครื่องอบเห็ด มีลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะ อ้อก็ซื้อมานานแล้วนะคะ แต่อ้อก็ นานๆจะได้อบทีค่ะ เพราะว่าอ้อเก็บเห็ดขายอย่างเดียวค่ะ ไม่ค่อยเก็บเห็ดอบเลยค่ะ ปีนี้คือ มีคนอยากกินนะคะ อ้อก็เลย จะอบกลับเมืองไทยค่ะ มาชมกันเลยนะคะว่าเขามีลักษณะอย่างไร เครื่องอบเห็ดก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดแค่นี้ตรงนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ แล้วก็ มีชั้นวาง แบบนี้นะคะ ไม่รู้อ้อวางถูกไหม น่าจะไม่ใช่ประมาณนี้ค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะ เราก็ วางเห็ดลงไปเลยค่ะ อ้อก็ หวานไม่สวยนะคะ อันนี้เห็ด ผึ้งหวานค่ะอ้อได้มาไม่กี่ดอกเองนะคะ วันนี้ เสียดายค่ะ ดอกที่อ้อเจอมันเป็น เห็ด ผึ้งที่ เป็นแฝดนะคะ แต่อ้อ เสียดายมากเขาเน่าค่ะ นี่ค่ะ เราเรียงแบบนี้นะคะ เรียงห่างๆกันค่ะ แล้วก็ เราจะอบนะคะ เรามาดูผลงานกันนะคะว่า เขาจะ แห้งแบบไหนค่ะ นานๆจะได้อบทีนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่า ฝั่งนี้ถูก <laughs> ฝั่งนี้ค่ะ มันสูงเกิน เอาที่สูงๆหน่อย เนี่ย ดอกเล็กดอกน้อยอ้อก็เก็บหมดนะคะ ไม่ให้เหลือแม้แต่ อันนึงค่ะ นี่ค่ะ ดอกเล็กดอกน้อยอ้อเอามาหมดนะคะ เขามีประมาณ4ชั้นค่ะ ไม่น่าได้หรือว่ามันสูงไป นานๆอ้อจะได้ทำทีนะคะก็ ไม่ค่อยถนัดค่ะ นี่ค่ะ ได้หนึ่งชั้นแล้วนะคะ ไม่ตรงกลางเดี๋ยวอ้อ เอาเห็ดผึ้งขาลายเขาจะดำหน่อยนะคะทุกคนคะ เพราะว่าตรงหมวกมันต้องสูงไปแน่เลย เห็ดผึ้งขาลายเขาจะ ออกดำๆค่ะ เวลาต้มน้ำเขาจะดำมากๆเลยนะคะ อ้อก็จะลองอบดูค่ะ เกิน นี่ค่ะเขาก็จะ ใส่แบบนี้นะคะ อ้อก็ฝานไม่สวยเลยค่ะ ก็เหมือนหน้าตานะคะหน้าตาขี้เหร่ก็ ฝานขี้เหร่ค่ะอันนี้เหมือนจะสูงไปเอาออกก่อน ปาดออก ได้4ชั้นเองนะคะ เหลืออีกชั้นหนึ่ง จะพอไหมนะ เราก็จะทำให้เขาพอนะคะ ดอกเล็กดอกน้อยวันนี้อ้อเก็บหมดค่ะ เราใส่เสร็จแล้วเราก็ ปิดฝานะคะ ปิดฝาแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จ วิธีแล้วนะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันว่า ตอนที่เขาอบแห้งแล้วจะเป็นยังไงค่อยมาดูกันนะคะ เรามาดูผลงานนะคะ เราทิ้งไว้เมื่อคืนค่ะ1 คืนนะคะ รู้นะคะ นี่ค่ะเขาใกล้แห้งแล้วค่ะ น่าจะ วันหนึ่งคงจะแห้งนะคะนี่ค่ะ เขายังไม่ได้แห้งดีนะคะ อันเล็กๆเนี่ยค่ะเหลือแค่นี้เองนะคะ อันนี้แค่1คืนนะคะ เดี๋ยว มาดูตอนเย็นกันนะคะว่า เขาจะ ยุบขนาดไหนนะคะ ปิดก่อนค่ะ ตอนนี้เป็นคืนที่2แล้วนะคะ เรามาดูกันเลยว่า หน้าตาเขาเป็นยังไง นี่ค่ะ แห้งเกรียมเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยาวๆแบบนี้ค่ะ เครื่องอบเขานี่สุดยอดมากเลยนะคะ ไว้อบของแห้งไว้ทานค่ะ อันนี้บางๆเลยนะคะ บางเฉียบเลยค่ะ เราต้อง ฝานให้หนากว่านี้เนาะ เพราะว่าเวลาแห้งแล้วมันก็จะบางมากเลยค่ะ นี่ค่ะดอกเห็ด ปิดสวิตช์เลยนะคะ สุกแล้ว เอ้ย แห้งแล้ว มาดูชั้นล่าง อ้อเติม เห็ดมันปูไปเมื่อคืนนะคะ เห็ดมันปูแห้งเร็วมากค่ะ นี่ค่ะ ดอกเห็ด อบเห็ดแห้งนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราจับไม่ดีนี่หักเลยนะคะ เพราะว่าเขา เล็กมาก เนี่ย เห็ดแห้ง มาดูอีกชั้นนะคะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย น้ำเป๊ะๆแล้วค่ะ เห็ดผึ้งขาลายแยกออกแล้วนะคะว่าเห็ดผึ้งหวานหรือเห็ดผึ้งขาลาย เดี๋ยวอ้อก็จะจัดใส่ถุงแล้วก็แพ็ค คลิปนี้อ้อก็ ขอลากันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อด้วยนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ